ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาล 2021-2022 สโมสรเชลซีทุ่มเงินจำนวนสูงถึง 97.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4.5 พันล้านบาท คว้าตัวโรเมลู ลูกากูมาจากอินเตอร์มิลาน ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี กลับเข้ามาร่วมทีมอีกครั้ง พร้อมมอบสัญญายาวถึง 5 ปี นับเป็นครั้งที่ 2 ของดาวยิงทีมชาติเบลเยียมรายนี้ที่ได้ชูเสื้อเปิดตัวเป็นนักเตะของสโมสรเชลซี ทีมที่เขาเป็นแฟนคลับตัวยงตั้งแต่เด็กๆ หลังในสมัยยังเป็นดาวรุ่งเขาเคยถูกดึงตัวเข้าร่วมทีมมาแล้ว แต่ยังไม่ได้โอกาสลงสนามมากเท่าที่ควร เราจะพาแฟนบอลย้อนรอยไปดูเส้นทางการเป็นนักเตะของดาวยิงร่างยักษ์รายนี้ ว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากไหน ก่อนจะค่อยๆเติบโตและสร้างชื่อไปทั่ววงการฟุตบอลยุโรป ถึงขนาดที่เชลซียอมตัดสินใจทุ่มเงินคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมครั้งแรกเมื่อปี 2011 ทั้งๆที่เจ้าตัวมีอายุเพียงแค่ 17 ย่าง 18 ปีเท่านั้น โรเมลู ลูกากูเป็นนักเตะทีมชาติเบลเยียมเชื้อสายคองโก เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในวัยเด็กกับสโมสรในระดับท้องถิ่นอย่างลูเปลบูมในช่วงระหว่างปี 1999 ถึง 2003 จากนั้นโยกไปอยู่กับ KFC วินแทมในช่วงปี 2003 ถึง 2004 ตามด้วยสโมสรลีเซ่ในช่วงปี 2004 ถึง 2006 กระทั่งเขาอายุ 13 ปี ผลงานก็ไปเข้าตาทีมดังของเบลเยียมอย่างอันเดอร์เลสดึงตัวไปร่วมทีมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เจ้าตัวได้เดินทางไปเยี่ยมชมสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รังเหย้าของสโมสรเชลซีกับทางโรงเรียน มันทำให้เขาเปิดโลกฟุตบอลของตัวเองและประทับใจในความอลังการของสนามแห่งนี้ และกลายเป็นแฟนบอลของเชลซี พร้อมกับวาดฝันว่าสักวันหนึ่งหากเขาได้มาลงเล่นที่นี่ คงเป็นอะไรที่วิเศษมากๆในชีวิตนักฟุตบอลเขาพยายามที่จะฝึกฝนตัวเองและเรียนรู้ตลอดเวลาที่อยู่กับอันเดอร์เลสสโมสรเบอร์ต้นๆของประเทศ ส่งผลให้เจ้าตัวสามารถยกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจ บวกกับรูปร่างที่สูงใหญ่มีทั้งความแข็งแกร่งและความเร็ว บวกกับจังหวะจบสกอร์ที่หาตัวจับยาก ส่งให้เขาได้รับโอกาสก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของต้นสังกัดด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น หลังจากได้โอกาสวาดลวดลายในเวทีลีกสูงสุดของประเทศเบลเยียม เข้าสู่ฤดูกาล 2009 ถึง 2010 เขาสร้างชื่อจนเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นด้วยการซัดไป 15 ประตูคว้าตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของลีก พร้อมกับพาต้นสังกัดคว้าแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ จากนั้นในฤดูกาลต่อมาต้นสังกัดของเขาได้โอกาสไปลุยในศึกฟุตบอลทั่วยุโรปรายการยูโรปาลีกซึ่งเจ้าตัวก็สร้างชื่อกระฉ่อนไปทั่ววงการฟุตบอลของยุโรปด้วยการซัดไป 4 ประตูพาทีมทะลุเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย ส่วนผลงานในเกมลีกเขาก็ยังคงยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำโดยซัดไปถึง 20 ลูกในซีซั่นดังกล่าวกระทั่งในช่วงก่อนออกสตาร์ทฤดูกาล 2011 ถึง 2012 ความฝันของเขาก็กลายเป็นจริง เมื่อสโมสรเชลซีตัดสินใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีม แต่ด้วยความที่เจ้าตัวอายุยังน้อย บวกกับขุมกำลังเชลซี ภายใต้การคุมทัพของโชเซ่ มูรินโญ่ที่เต็มไปด้วยดาวดังมากมาย ทำให้ในช่วงปีแรก บทบาทของเขาส่วนใหญ่คือการเป็นตัวสำรอง จากนั้นในฤดูกาลต่อมาเขาถูกเชลซีปล่อยตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ซึ่งมันทำให้เขาได้โอกาสลงสนามมากขึ้น ก่อนจะเริ่มฉายฟอร์มเก่งออกมาเรื่อยๆ สุดท้ายเขาซัดไป 17 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 35 นัด ในซีซั่นต่อมาเขายังไม่ได้รับโอกาสจากต้นสังกัดที่แท้จริง ก่อนจะถูกปล่อยไปให้เอฟเวอร์ตันยืมตัวใช้งาน และที่แห่งนี้เองที่ทำให้เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวลูกากูซัดไปทั้งหมด 15 ลูกจากการลงเล่น 31 นัด มีส่วนพาเอฟเวอร์ตันจบอันดับที่ 5 ของตารางคะแนน และเขากลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของสาวกทอฟฟี่สีน้ำเงินไปเป็นที่เรียบร้อย จากผลงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เอฟเวอร์ตันไม่รอช้าตัดสินใจทุ่มเงิน 28 ล้านปอนด์ประมาณ 1,260 ล้านบาท เซ็นสัญญาเข้าทีมเป็นการถาวร หลังจากนั้นเขาก็ระเบิดฟอร์มเก่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ในอีก 3 ฤดูกาลที่กูดิสันพาร์ค เจ้าตัวซัดไป 87 ประตูจาก 152 นัด กลายเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสร แซงหน้าตำนานของทีมอย่างดันแคน เฟอร์กูสัน ด้วยฟอร์มที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทำให้สโมสรเอฟเวอร์ตันดูจะเล็กเกินไปสำหรับเขา ก่อนที่จะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทีมในปี 2017 ด้วยค่าตัวสูงถึง 75 ล้านปอนด์ ซึ่งผลงานในถิ่นปีศาจแดงของเจ้าตัวก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีสลับกันไป แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังซัดไปได้ถึง 28 ประตูในทุกรายการ ก่อนจะทำสถิติซัดในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมกันไปทั้งสิ้น 113 ประตู จากการลงเล่น 252 นัดในช่วงเวลากับ 4 สโมสร จากนั้นเขาก็ถึงเวลาต้องย้ายทีมอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เป็นการย้ายข้ามประเทศไปอยู่กับอินเตอร์มิลานในอิตาลีเมื่อปี 2019 โดยค่าตัว 74 ล้านปอนด์ ก่อนจะกลับมาโชว์ฟอร์มร้อนแรงอีกครั้ง มีส่วนสำคัญพาอินเตอร์มิลานผงาดคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะได้โอกาสกลับไปอยู่กับทีมในฝันของตัวเองอีกครั้ง เมื่อเชลซีตัดสินใจทุ่มเงินจำนวน 97.5 ล้านปอนด์คว้าตัวไปร่วมทีมเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 10 ปีการกลับมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ครั้งนี้ของเขามีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปทั้งประสบการณ์ความสามารถของเจ้าตัวที่กำลังอยู่ในช่วงพีคสุด ๆ หากเทียบกับวันแรกที่เข้ามาอยู่กับทีมในช่วงเวลาที่ยังเป็นดาวรุ่งภายใต้การคุมทัพของโทมัส ทูเคิล เขาได้โอกาสลงประเดิมสนามทันทีเมื่อทุกอย่างพร้อม ก่อนจะซัดประตูแรกในสีเสื้อเชลซีได้สำเร็จในเกมที่ต้นสังกัดบุกไปอัดอาร์เซนอล 2-0 และมีส่วนสำคัญกับเกมรุกของทีมตลอดเวลาในสนาม ถึงตรงนี้คงไม่มีเครื่องหมายคำถามอะไรอีกแล้ว กับดาวยิงทีมชาติเบลเยียมรายนี้น่าสนใจว่าในช่วงสัญญา 5 ปีต่อจากนี้กับสโมสรในฝันของตัวเอง ลูกากูจะระเบิดฟอร์มเก่งและนำพาความสำเร็จมาให้กับทีมที่รักของเขาได้ขนาดไหน หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ หรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม